สภาผู้แทนราษฎร อายุของสภาผู้แทนราษฎรมีกำหนดวาระสี่ปีนับตั้งแต่เลือกตั้ง ในระหว่างอายุของสภาผู้แทนราษฎรไม่สามารถควบรวมพรรคการเมือง กรณีสภาผู้แทนราษฎรครบวาระ พระมหากษัตริย์จะได้ทรงตราพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรใหม่ เป็นการเลือกตั้งทั่วไปภายใน สี่สิบห้า วัน นับแต่สภาผู้แทนราษฎรครบวาระ การเลือกตั้งดังกล่าวต้องเป็นวันเดียวกับต้องเป็นวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักร พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจที่จะยุบสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่ เป็นการเลือกตั้งทั่วไป การยุบสภาผู้แทนราษฎรให้กระทำโดยพระราชกฤษฎีกา และให้กระทำได้เพียงครั้งเดียวในเหตุการณ์เดียวกัน ภายในห้าวันนับแต่วันที่พระราชกฤษฎีกายุบสภาใช้บังคับ ให้คณะกรรมการเลือกตั้งกำหนดวันเลือกตั้งทั่วไปในราชกิจจานุเบกษา ซึ่งต้องไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วัน แต่ไม่เกิน หกสิบ วัน นับแต่วันที่พระราชกฤษฎีกายุบสภาใช้บังคับ เมื่อตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่างลงเพราะเหตุอื่นใด นอกจากครบวาระหรือยุบสภาให้ดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งให้ดำเนินการให้ดำเนินการตราพระพระราชกฤษฎีกาเพื่อจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขึ้นแทนตำแหน่งที่ว่าง เว้นแต่อายุของสภาผู้แทนราษฎรจะเหลืออยู่ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้เริ่มนับแต่วันเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่าง สอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ ให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรประกาศให้ผู้มีชื่ออยู่ในลำดับถัดไปในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมือง เลื่อนขึ้นมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแทนตำแหน่งที่ว่าง โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาภายในเจ็ดวันนับแต่วันที่ตำแหน่งนั้นว่างลง หากไม่มีรายชื่อเหลืออยู่ในบัญชี ที่จะเลื่อนขึ้นมาแทนตำแหน่งที่ว่าง ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ ประกอบด้วยสมาชิกเท่าที่มีอยู่ สมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อที่เข้ามาแทนให้เริ่มนับแต่วันถัดจากวันประกาศชื่อในราชกิจจานุเบกษา